เป็นข้อมูลที่เราร่วมกันตรวจสอบนะครับเพราะว่าทางกองทัพเรือก็ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงเข้ามาแล้วผมเก็บข้อมูลชุดนี้ไว้ครับรอตั้งแต่ก่อนปีใหม่ คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าตอนนั้นใครเป็นแฟนๆเข้มข่าวใหญ่ผมไปลงพื้นที่ที่สัตหีบมา และมีโอกาสไปพูดคุยช่วงแรกๆกับพี่น้องกำลังพลที่เขารอดชีวิตขึ้นมา และมีหนึ่งกำลังพลที่ตอนที่เขาก่อนที่จะขึ้นเรือ เขาเห็นอะไรบางอย่างก่อนขึ้นเรือเมื่อช่วงกลางวันของ 17 ธันวาคม 65 ที่ผ่านมาครับ
มันเข้าตั้งแต่บ่าย 2ในช่วงเช้าแล้ว
อ๋อช่วงกลางวันมาก่อนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วมันก็เข้าหนักขึ้นเรื่อยๆไหมหรือยังไง
มันก็ค่อยๆซึมเข้ามาเหมือนว่ามันมีรอยแผลอยู่แล้วอะพี่
เราเห็นไหมครับเราเห็นไหม
ก่อนออกเรือผมเห็นเขามาซ่อมกันอยู่ครับซ่อมอยู่ใต้เรือ
อ๋อเดี๋ยวนะก่อนออกเรือเราเห็นอะไรนะ
เขามาซ่อมกันอยู่ครับข้างล่าง
นี่ครับนี่คือข้อมูล